สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาไขข้อข้องใจระหว่างอ่าอ่าผู้ใด เพื่อนๆทุกคนที่แบบว่าจะขนส่งของจากต่างประเทศกลับเมืองไทยค่ะ เพราะว่าหลายคนค่ะอ่าโทรเข้ามาแล้วทักเข้ามาหลายซะเหลือเกินที่อยากรู้จักว่าอ่าขนของกลับอ่าประเทศไทยยากบ่เอาหยังได้ไปได้แหน่จ่ายค่าใช้จ่ายเท่าไรอะไรประมาณนี้น่ะจ้ะแป๋วก็เลยอยากแบบอ่ามาตอบไอ้คอมเมนต์หลายๆหลายๆคนเนาะจ้ะเนาะให้ให้ชี้แจงให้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 รู้จักเลยจ้ะว่าอ่าไอ้พูดซ้ำอีกเนาะจ้ะเพราะว่าแต่กี้แป๋วก็เคยอธิบายไปแล้วแต่ว่าก็เข้ามาอีกก็เลยแบบว่าบางทีบางคนอาจจะหาวิดีโอบ่พ้ออ่าแป๋วก็เลยสิมาขออ่าตอบอีกทำวิดีโอขึ้นอีกเนาะเพื่อแบบจะได้ช่วยหลายๆคนในการตัดสินใจแล้วก็แนะนำมีอะไรที่แบบว่าอ่าเป็นข้อมูลที่ดีๆสำหรับกับแป๋วที่เคยมีประสบการณ์มาแล้วเนาะจ้ะหนึ่งขนของกลับไทยบริษัทอะไรที่ต้องใช้ บริษัทแป๋วก็มีบริษัทที่แป๋วเคยใช้ประจำเนาะจ้ะแต่ที่ที่เคยใช้บ่แม่นใช้ประจำดอกใช้ครั้งแรกนี่ล่ะแล้วก็ครั้งเดียวนี่ล่ะแต่ว่าผู้ใดอยากรู้จักเนาะจ้ะผู้ใดอยากรู้จักผู้ใหญ่ผู้ใดอยากได้เบอร์อ่าบริษัทก็วานทักแป๋วมานะคะที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะตัว B พิมพ์ใหญ่นะคะแล้วก็ B L L E นะคะพิมพ์เล็กนะคะสองห้าหนึ่งแปดนะคะทักแป๋วมาเดี๋ยวแป๋วก็สิส่งรายละเอียดให้เลยจ้าว่าบริษัทใดที่แป๋วใช้บริการเนาะจ้าแล้วทีนี้ค่าขนส่งเท่าไหร่แต่แป๋วขออธิบายขอแบบว่าแนะนำนะจ๊ะเนาะให้ถามหลายๆบริษัทด้วยจ้าเพราะว่าตะกี้แป๋วขนมาช่วงก่อนโควิดเนาะจ๊ะเนาะราคาอาจจะแตกต่างกันเพราะว่าหลายๆคนที่ทักแป๋วมาแล้วก็ขอรายละเอียดน่ะบอกว่าช่วงนี้ทำไมมันแพงจังพี่แป๋วเพราะว่าแป๋วจ่ายไปนะคะสี่สิบฟุตนะจ๊ะที่แป๋วส่งอ่าขนกลับมาเมืองไทยเนาะสี่สิบฟุตนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบห้า ปอนด์จ้ะสี่สิบฟุตนะอันนี้คือเราแพ็คของเองนะคะอ่าตู้คอนเทนเนอร์รถคอนเทนเนอร์เอาขอเป็นภาษากลางอย่างเดียวเลยเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนอาจจะฟังภาษาอีสานบ่รู้เรื่องเนาะจ้ะเอ่อสี่สิบฟุตนะคะที่แป๋วจ่ายไป หนึ่งพันยี่สิบห้า ปอนด์คือเราต้องแพ็คเองนะคะรถตู้คอนเทนเนอร์จะเราก็จะมีการโทรศัพท์แล้วก็นัดหมายกันว่าจะมาให้มาวันไหนจะให้มากี่โมงนู่นนี่นั่นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดรถตู้คอนเทนเนอร์มาจอดปุ๊บเขาก็จะเริ่มนับเวลาเลยเขาก็จะเริ่มกดเวลาเลยเพราะว่าเขาให้สามชั่วโมงค่ะย้ำนะคะสามชั่วโมงนะคะที่เขาให้นะคะในเวลาขนส่งของขนของขึ้นรถตู้คอนเทนเนอร์ถ้าล่วงเลยกลายเลยสามชั่วโมงไปแล้วคือเขาจะคิดค่าชั่วโมงละนะคะอันนี้ต้องคุยกับบริษัทให้แน่นอนนะคะจะได้รู้ว่าเขาจะคิดค่าล่วง เวลาเท่าไหร่นะคะอันนี้ขอขอแนะนำนะคะเพราะว่าแป๋วพลาดไปนะคะเพราะว่าแป๋วใช้เวลาหกชั่วโมงก็ไม่ถึงหกเต็มเท่าไหร่ห้าชั่วโมงกว่าแต่บริษัทเขาจะจะคิดเป็นชั่วโมงเลยเต็มชั่วโมงเลยคุณจะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบนาทีหรือสี่สิบห้านาทีเขาก็จะคิดเต็มเป็นชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นให้สอบถามดีๆว่าชั่วโมงละเท่าไหร่ถ้าเลยเวลาไปนะคือเขาให้แค่สามชั่วโมงถ้าเราใช้เวลาเกินไปชั่วโมงละเท่าไหร่ที่เขาจะชาร์จนะคะอันนี้คือคำแนะนำนะคะเพราะว่าแป๋วเคยโดนมาแล้วนะคะ แล้วทีนี้ ตอนที่แป๋วขนส่งมาคือก่อนโควิดก็เลยราคาได้แค่นี้ถือว่าถูกมากๆเลยใครอยากรู้ก็เอาสี่สิบคูณนะคะว่า หนึ่งพันยี่สิบห้า ปอนด์น่ะใช้เงินเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะคะนี่คือที่แป๋วใช้มานะคะ ที่แป๋วจ่ายไปนะคะก็ถือว่าถูกมากๆเลยเพราะว่า สองเอาอะไรไปได้มั่ง อันนี้บอกเอาที่จะมาเคลียร์แบบให้เต็มๆไปเลยให้รู้ไปเลยนะคะว่าเราสามารถที่จะขนของอะไรมาได้มั่ง เอามาได้ทุกอย่าง ทุกอย่างนะคะเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ อ่าตู้เสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า นะคะแป๋วก็แอบเอาของใหม่มาอ่ายัดไส้มาด้วยอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้แนะนำแค่เครื่องสองเครื่องนะคะอย่าเอามาเยอะนะคะ อ่าแล้วทีนี้อ่าแป๋วก็เอาตู้เสื้อผ้าตู้เย็นเครื่องซักผ้าทีวีนู่นนี่นั่นมาทีวีแป๋วเอามาตั้ง สี่ห้า เครื่องเลยนะเพราะว่าบ้านเรามีสามห้องนอนใช่ไหมสามคนแล้วสามเครื่องแล้ว แต่อย่าเอามาเกิน เยอะนะคะเป็นสิบนี่คือเขาบอกว่าเอ้ย เอามาขายหรือเปล่าเพราะว่าสิบเครื่องนี่มันไม่ใช่แล้วเพราะว่าเป็นเป็นการที่แบบว่าเอามาขายแล้วไม่ใช่ย้ายบ้านนะเอามาแค่ ห้าหก เครื่องนี่ก็ถือว่า perfect เพราะว่าอะไรสามห้องนอนสามคนนะเพราะว่าอ่าบ้านบ้านเราก็จะมีอ่า คือทีวีเนี่ยคนละเครื่องใช่ไหมในห้องนอนนะแล้วก็ห้องรับแขกมั่งห้องครัวมั่งอะไรประมาณนี้นะคะก็อ่าถือว่าเอามาได้ทุกอย่างนะคะยกเว้นอ่ะฟังยกเว้นนะคะ รถค่ะรถรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์เอามาไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเอามานี่ โดนเต็มๆเลยจะรถยนต์นี้สามารถแป๋วพยายามที่จะหาลู่ทางที่จะเอามาเพราะว่าพ่อใหญ่อยากเอามาแต่ก็ภาษีนี่บานมากแล้วก็อ่าไม่คุ้มกันนะคะก็เลยเอามาไม่ได้แล้วก็มอเตอร์ไซค์ห้ามเอามาเป็นเด็ดขาดนะคะ รถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์ห้ามเอามาเป็นเด็ดขาดห้ามยัดไส้ห้ามอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์เขาจะขับรถผ่านเครื่องสแกนนะคะเครื่องเอ็กซเรย์ค่ะเพราะฉะนั้น ไม่รอดค่ะ ไม่รอด แต่จักรยานนะคะ ไม่ถือว่าเป็นเครื่องเรื่องเครื่องยนต์นะคะ สามารถเอามาได้นะคะแป๋วเอามาตั้ง สี่ห้า คันเนี่ยเอามาฝากหลานนะคะ เพราะว่าอยู่อังกฤษเนี่ยถูกค่ะ แป๋วก็เลยเอามาแล้วเอามาเป็นมือสองนะคะ ไม่ใช่มือหนึ่งเนาะ แล้วทีนี้ก็เลยสามารถที่จะเอามาได้ แต่มอเตอร์ไซค์นี่คือเป็นถือว่าเป็นเครื่องยนต์เนาะ แล้วก็รถยนต์ก็คือห้ามเอามาเป็นเด็ดขาด เอามาไม่ได้ค่ะ แต่ทุกอย่างเอามาได้หมดค่ะ เอามาได้หมด ทุกอย่างเลย ตู้เย็นโทรทัศน์ทีเอ่อทีวีกับโทรทัศน์อันเดียวกันเนาะ แล้วก็ตู้เย็นเครื่องซักผ้าไมโครเวฟเครื่องปิ้งขนมปังเครื่องไฟฟ้าทุกอย่างเอามาได้หมดค่ะ แล้วทีนี้อ้าวปลั๊กไทยกับปลั๊กอังกฤษ ใช้ใช้ด้วยกันได้เหรอ เรามาดัดแปลงเอาค่ะ เพราะว่าปลั๊กปลั๊กที่ต่างประเทศเขาจะมีสาม สามอันใช่ไหมคะสามหัวเนาะอ่าแป๋วก็ไม่ได้เอามา ที่จะเอ่อ ยกตัวอย่างให้ดูเนาะถือว่าถ้าเกิดใครที่อยู่ต่างประเทศก็จะรู้นะคะว่า ปลั๊กบ้านเรากับปลั๊กอังกฤษมันไม่เหมือนกัน แล้วทีนี้โวลต์ก็ไม่เหมือนกันนะคะโวลต์บางทีก็อาจจะกินไฟแรงกว่าที่ บ้านเรานะอ่าก็ต้องเช็คดีๆนะคะ เพราะว่าสายไฟก็จะก็มีเครื่องวัดให้เนาะ เพราะว่าแป๋วก็โชคดีไปที่พ่อใหญ่รู้เรื่องนี้นะคะ ก็เลยแบบว่า เอ่อทำได้นะคะ บางทีก็สายจะไหม้มั่งนะ เพราะว่าบ้านเรากับบ้านที่อังกฤษน่ะมันจะต่างกัน เพราะว่าบ้านเขาจะ ถ้าเปิดอ่ากาน้ำร้อนเนี่ย กาน้ำร้อนจะกินไฟแรงมาก เพราะว่า เอ่อมันก็ต่างกันเนาะ โอเคค่ะ เช็คดีดูดูดีๆนะคะ อันนี้คือเอาอะไรมาได้บ้าง เอามาได้ทุกอย่างยกเว้นรถรถมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์นะคะ แล้วทีนี้ก็แพ็คเองด้วยนะคะ แล้วทีนี้แป๋วแนะนำถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากจ่ายแพงนะคะ ก็จะมีบริษัทที่แบบว่าเอ่อเขาแพ็คให้แล้วก็เขาจะมีพนักงานขนให้นะคะ อันนี้คือต้องจ่ายเพิ่มนะคะ แล้วทีนี้แป๋วไม่ได้จ่ายเพิ่ม แป๋วจ่ายแค่ หนึ่งพันยี่สิบห้า ปอนด์แล้วก็ค่าล่วงเวลาไป ก็ ถือว่าคุ้มสุดๆ ถูกสุดๆ เพราะว่าแป๋วก็เกณฑ์ลูกมาเลย ทั้งลูกว่าที่ลูกเขย ทั้งลูกสาว ทั้งลูกชายขนมาช่วยกันยก ใช้เวลา ห้า ชั่วโมงกว่าเกือบ หก ชั่วโมง เลยจ่ายค่าล่วงเวลาไป แต่ก็ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเอา สี่สิบ คูณนะคะ ก็คุ้มมากๆเลย แต่แป๋วก็มีเพื่อนๆที่ที่ทักมาบอกว่า พี่แป๋วทำไมตอนนี้มันมันแพงจังเลยอ่า สี่สิบ ฟุตเนี่ยไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า ยี่สิบ ฟุต แค่ ยี่สิบ ฟุตเนี่ย พันเจ็ดร้อย ค่ะ ก็ถือว่า โอ้โฮ ขึ้นมากๆเลย เพราะว่าเป็นช่วงโควิดหรือเปล่า แป๋วก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันขึ้นมากๆเลย จาก เก้าร้อยห้าสิบ นะคะ เก้าร้อยห้าสิบ ยี่สิบ ฟุตนะ อ่า ตอนนี้ขึ้นเป็น พันเจ็ดร้อย นะคะ อันนี้แค่ ยี่สิบ ฟุตนะ แต่แป๋วจ่าย สี่สิบ ฟุตแค่ หนึ่งพันยี่สิบห้า ปอนด์ เอาคิดดูสิว่าขึ้นขนาดไหนเนาะ แต่ก็ อ่ ใครที่กำลังวางแผนที่จะมานะคะก็ พยายามที่คล้ายๆกับว่า แพ็คเองค่ะแพ็คเองแล้วก็เราจะได้ดูว่ากล่องนี้คืออะไรอ่ะแพ็คยังไงก่อนที่จะมาถึงค่าใช้จ่ายฝั่งไทยเนาะแพ็คยังไงเหรอคะแพ็คยังไงคือแพ็คของเนี่ยเวลาแพ็คของนะคะให้เขียนเบอร์กล่องด้วยนะคะว่ากล่องหมายเลขหนึ่งอันนี้อันนี้รู้แต่เรานะรู้แต่เรากล่องหมายเลขหนึ่งแล้วก็มีอะไรมั่งอยู่ในนั้นนะคะแล้วเพราะทีนี้เพราะอะไรเพราะว่าบริษัทขนส่งเขาจะก็อยากจะรู้ว่ามีอะไรบ้างอยู่ในกล่องอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์นะคะอันนี้คือเป็นคร่าวๆให้เขาเฉยๆนะคะคือเราก็จะบอกว่า หนึ่ง มีโทรทัศน์ สอง เครื่องซักผ้า สาม ไมโครเวฟ สี่ถ้วยชาม ห้า อะไรก็จะประมาณนี้เราก็บอกไม่ได้บอกไม่ต้องบอกเขาว่ามีจำนวนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดเขาถามก็ทีวีก็อ่ะเอาทีวีอ่ะทีวีก็แล้วกันเพราะเป็นเครื่องใหญ่นะก็จะมาบอกว่าอ่ะห้าเครื่อง อ่ะนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะคะแล้วก็ถ้วยชามเป็นชุดอ่ะชุดของฝากแบบ เนี่ยถ้วยชามหม้อหุงข้าวเครื่องใช้ไฟฟ้านู่นนี่นั่นก็เขียนไปนะคะแล้วก็เขาก็แค่อยากรู้คร่าวๆว่ามันมีอะไรมั่งอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ เขาไม่ได้ อยากจะรู้มากเท่าไหร่ว่ามันอะไรแล้วก็จำนวนเท่าไหร่เขาไม่อยากรู้นะคะแค่แบบบอกเขาคร่าวๆเฉยๆแปลก็เขียนไปนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่จนถึงสามร้อยเลยค่ะแล้วก็จะมีเสื้อผ้าด้วยนะเขียนไปนะคะเสื้อผ้ารองเท้ากล่องเบอร์นู่นเบอร์นี่เสื้อผ้ารองเท้าอะไรอะไรก็ว่าไปเนาะ แต่ที่เราเขียน number หรือว่าเขียนหมายเลขลงในกล่องเพื่อให้เรารู้เฉยๆนะคะพอมากลับเมืองไทยแล้วเราจะรู้แต่ถ้าเขียนใส่ให้กับบริษัทเพราะว่าเขาอยากรู้คือไม่ต้องบอกเขานะคะว่ากล่องหมายเลขหนึ่งเนี่ย มีอะไรมั่งแค่บอกเขาว่า หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสามร้อยเนี่ย ของฉันน่ะมีเสื้อผ้ารองเท้าเครื่อง ปิ้งขนมปังนู่นนี่นั่นเขียนไปเลยนะคะเขียน รายละเอียดไปแล้วเขาก็จะเขาก็จะก็จะเอาให้เขาเขาจะได้ดูเฉยๆนะคะ คือ เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า ทุกอย่างเอามาได้หมดค่ะของใช้เราเพราะว่าเราจะเดินเรื่อง เป็นย้ายบ้านนะคะเดินเรื่องเป็นย้ายบ้านย้ายจากต่างประเทศย้ายบ้านข้ามประเทศว่าง่ายๆงั้นเถอะอ่ะย้ายบ้านข้ามประเทศเนาะ แล้วทีนี้ ฝั่งไทยค่ะ ฝั่งไทยคือพี่โมโมนะคะแป๋วพยายามพยายามเอ่อแป๋วไม่รู้ว่าพี่เขาเปลี่ยนโทรศัพท์หรือว่า ทำโทรศัพท์หายนะคะพี่โมโมนะคะ กราบนะคะพี่ขาถ้าเกิดพี่ดูวิดีโอนะคะเพราะว่ามีหลายๆคนที่แบบว่าเอ่อทักพี่ไปแล้วเนาะแล้วทีนี้อ่าประมาณ สองสาม เดือนแล้วล่ะพี่ก็โทรมาหาแป๋วบอกว่าขอบคุณนะที่อ่าหาลูกค้าให้พี่ เพราะว่าพี่เขานี่นิสัยดีแนะนำดีมากน่ารักมากและทีนี้ตอนนี้แป๋วคือ อ่าติดต่อพี่ไม่ได้ไม่รู้ว่าพี่ทำโทรศัพท์หายหรือว่าพี่เปลี่ยนเบอร์หรือว่ายังไงเนาะก็อ่าถ้าเกิดพี่ดูวิดีโอแป๋วนะคะวันอ่า ส่งเบอร์โทรแล้วก็หรือ ไลน์ ไอ ดี ให้แป๋วใหม่ได้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวแป๋วก็จะอ่าเอา ไลน์พี่น่ะให้เพื่อนๆพี่ๆที่อยากขนส่งอ่าของ จากต่างประเทศกลับไทยนะคะเพราะว่าแป๋วบอกเพื่อนเพื่อนๆทุกคนไปว่าพี่น่ารักมากแล้วก็ค่าใช้จ่ายนี้พี่เป็นกันเองมากๆเลยนิสัยดีมากๆเลยแนะนำดีมากๆเลยนะอันนี้คือประสบการณ์ผ่านผ่านด้วยตัวเองนะคะไม่ใช่แบบว่ายกยอปอปั้นนะคะแป๋วไม่มีส่วนได้ส่วนเสียจากพี่เขานะคะไม่มีแม้แต่ห้าบาทสิบบาทนะคะแป๋วเพื่อแค่แบบว่าพี่เขาน่ารักพี่เขาใช้บริอ่าให้บริการแบบเต็มใจมากๆเลยแล้วก็แป๋วก็เลยอยากจะช่วยกันเนาะช่วยกันช่วยกันอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้บอกก่อนเลยนะ โอเคค่ะงั้นก็ฝากถึงพี่โมโมก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วทีนี้มาดูที่ฝั่งไทยนะคะว่าแป๋วจ่ายเท่าไหร่นะ ฝั่งไทยนะคะ พี่เขานะคะจัดการให้หมดทุกอย่างแป๋วไม่ได้ แป๋วไม่ได้เอ่อ ไปท่าเรือเลยนะคะคือแบบว่าพอแป๋ว พอแป๋วบินมาจากเมืองเมืองนอกใช่ไหมจากอังกฤษใช่ไหมพี่เขาจะแนะนำแนะนำอะไรคือแนะนำพาสปอร์ตนะคะจะมีสองเวอร์ชันใช่ไหมที่แบบว่าเราสามารถที่จะเข้าประเทศไทยเราได้คือเวอร์ชันหนึ่งคือให้อ่า อ่าไอสแกนหน้าเนาะสแกนอะไรเนาะที่แบบว่าพิมพ์ลายนิ้วมือเดินเข้าไปนะ เวอร์ชันสองคือสแตมป์ที่พาสปอร์ตนะคะนี่คือเวอร์ชันสองที่เราต้องการนะคะใครที่เข้ามาใครที่ขนของเข้ามาจากต่างประเทศนะคะที่จะว่ากำลังจะมาเดินเรื่องเอาขนของกลับมาคือต้องสแตมป์นะคะไม่ใช่ไปสแกนหน้านะคะคือสแตมป์ที่พาสปอร์ตนะคะสแตมป์เข้านะคะเออเพราะว่าพี่โมโมต้องการอ่าอ่าสแตมป์นะคะคือต้องสแตมป์เข้าอย่างเดียวนะคะอ่าสแตมป์เข้าไปนะคะคือให้บอกว่าวันที่ที่เราเข้ามาแค่นั้นจบนะคะพอสแตมป์เสร็จแล้วแล้วนะคะก็ อ่านัดเจอกันกับพี่โมโมกับพี่เขานะคะแล้วก็เราก็จะเอาพาสปอร์ตเล่มนี้ที่เราสแตมป์เนี่ยให้พี่เขาเดินเรื่อง เดินเรื่องอะไรเดินเรื่องที่ จะไปเอาตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็จะไปจ่ายภาษีนะคะพี่เขาก็จะจัดการให้ทุกอย่างเลยเราไม่ต้องไปท่าเรือเราไม่ต้องไปไหนเลยเราแค่ให้พาสปอร์ตพี่เขาเดินเรื่องแล้วเราก็กลับไปบ้านไปรออยู่ที่บ้านนะ แล้วทีนี้พี่เขาก็จะไปเดินเรื่องเองนะคะ แล้วทีนี้มาฟังรายละเอียดว่าแป๋วจ่ายเท่าไหร่ ค่าตู้เนี่ยต้องจ่ายมัดจำนะคะ แต่พี่เขาจัดการให้แป๋วออกไว้ออกไปก่อนเลยค่ะ เพราะว่าอืมพี่เขาน่ารักมาก เพราะว่าพอตู้พอเราขนของเสร็จแล้วตู้ตู้ว่างแล้วก็ขนกลับขนกลับเสร็จแล้วตู้ว่างก็คือพี่เขาก็จะได้เงินคืนอะไรประมาณนี้ พี่เขาจัดการให้เลยไม่ต้องไปยุ่งยากเลยนะคะ น่ารักมาก แป๋วจ่ายไปแค่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ห้าหมื่น บาทตั้งแต่สมัยก่อนนะ สมัยก่อนโควิดนะคะ อันนี้ย้ำนะคะ คือสมัยก่อนโควิดนะคะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้คือมันจะขึ้นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะ แต่แป๋วจ่ายไปห้าสิ ห้าหมื่น คือตู้คอนเทนเนอร์จอดหน้าบ้านเลย อ่า จอดหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่ แป๋วหลังจากที่แป๋วเอาพาสปอร์ตให้พี่เขานะคะ แป๋วไม่ได้ไปทำอะไรเลย ก็กลับบ้านไปรออยู่ที่บ้าน อ่าวันไหนที่แบบว่าตู้คอนเทนเนอร์เอ้ยตู้คอนเทนเนอร์จะไปแล้วนะแป๋ววันนี้นะเราไปถึงนู่นกี่โมงกี่ยังเดี๋ยวตู้คอนเทนเนอร์อ่าน้องพนักงานเขาจะโทรติดต่อไปนะว่าอ่าบ้านเข้าซอกซอกซอยใดก็ว่าไปพี่เขาน้องเขาก็จัดการโทรหานะคะ แล้วทีนี้พาสปอร์ตของเรานะคะพี่น้องเขาก็จะถือมาให้กับเราด้วยอ่านี่คือนี่คือเอ่อพูดไปง่ายก็ง่ายนะ ง่ายมากๆเลย แป๋วยังกังวลมากๆเลย แต่พี่เขาทำให้เรื่องทุกอย่างอะไรหลายๆอย่างแบบว่าง่ายมากๆ ง่ายมากๆเลยนะ โอเค อันนี้คือรวบรัดนะคะ คือบอกแบบว่าเน้นๆที่แบบว่าทุกคนอยากจะดูอยากจะรู้ไงว่าเน้นๆว่าเออเราเอาอะไรไปได้มั่ง แล้วค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เอาบวกลบคูณหารดูนะ แล้วก็พยายามที่จะติดต่อหลายๆบริษัทนะคะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดแป๋วติดต่อพี่โมโมได้นะคะ แป๋วก็จะส่งข่าวไปให้พี่ๆหลายๆคนที่ทักเข้ามานะคะ เพราะว่าเฮ้ยทำไมพี่เขาติดต่อไม่ได้เลยน้องแป๋ว แป๋วก็ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าตอนแรกๆก็ติดต่อได้แล้วพี่เขาก็โทรมาแล้วก็ยังขอบคุณแป๋วด้วยซ้ำไปที่แป๋วหาลูกค้าให้ เพราะว่าแป๋วก็บอกว่าพี่คะถ้าเกิดพี่ไปหาพี่โมโมนะ ก็บอกนะว่าดูจากช่องแป๋วนะ เพราะพี่เขารู้ว่าแป๋วทำ YouTube ไง แล้วทีนี้ก็เลยแบบ แต่ทีเนี้ยตอนนี้ทำไมไม่รู้ติดต่อไม่ได้ สงสัยพี่เขาทำโทรศัพท์หายหรือเปล่า แป๋วก็ไม่เข้าใจนะคะ โอเคค่ะ แล้วทีนี้การแพ็คของนะคะ แป๋วก็ทุกอย่างก็รวบ ทุกอย่างก็รวบรวมแล้วเนาะ อ่า เจ็ดเสร็จสรรพแล้วนะจากจากขนส่งนะคะ จากฝั่งอังกฤษเนาะมาถึงฝั่งไทยเนาะ แล้วแต่แป๋วก็จะมีคำแนะนำนิดๆนิดๆหน่อยๆนะคะ จากยุงค่ะยุง แนะนำนิดๆหน่อยๆอ่าระหว่างของของการแพ็คของนะคะ เพราะว่าการแพ็คของใส่ตู้คอนเทนเนอร์นะคะ เพราะว่าอ่าพ่อใหญ่เนี่ยจัดการเองเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าแป๋วก็แพ็คเอง แล้วทีนี้ของอยู่ในกล่องคือจะไม่ให้เขาขยับได้เลยนะคะ สิ่งไหนที่แบบว่าพอยัดเข้าได้ก็ยัดเข้าเลยนะคะ ไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าเอ้ยอันนี้เอาเอาขอแค่ถ้วยชามอะไรประมาณนี้ หรือว่าเอานี้อันนี้อันนี้กล่องนี้ไม่ต้องนะคะ อันไหนที่แบบว่ามีมีมีคล้ายๆกับว่ามีช่องที่จะใส่ก็คือยัดเข้าไปเลย ไม่ให้เขากระดุกกระดิกได้เลย ของเราจะได้ไม่แตกนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์พอไปถึงท่าเรือเขาก็เอารถเครนยกส่งลงเรือ พอลงเรือเสร็จเรือกว่าจะกลับมากว่าจะมาถึงฝั่งไทยนะคะอ่าโต้น้ำโต้คลื่นทะเลไม่รู้สารพัดนะคะ นี่คือของเราก็จะโยกเยกได้ แล้วทีนี้พอของโยกเยกได้เนี่ยของก็จะมีสิทธิ์แตกเยอะนะคะ อันนี้ก็ แนะนำนะคะ ให้อย่าแพ็คไซส์เดียวนะคะแพ็คกล่องคือให้แพ็คหลายๆไซส์นะคะ เวลาเราอ่า จัดเรียงกล่องใส่ในตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ช่องไหนเล็กเราก็สามารถที่จะเอากล่องเล็กน่ะยัดเข้าได้ไง นี่คือคำแนะนำนะคะ ไม่ให้เขาแบบว่าเคลื่อนไหวได้ง่ายๆงั้นเถอะ แล้วทีนี้ที่นอนนะคะ แป๋วก็เอามานะคะ แล้วทีนี้ใครที่เอาตู้เย็นมานะคะ แป๋วก็แนะนำให้เอาที่นอนนะคะ เอาตู้เย็นใส่กลางๆเลย แล้วเอาที่นอนกั้นเลยนะคะ แล้วก็เอากล่องพูนๆกันขึ้นข้างๆนะคะ ของเราจะได้ไม่เสียหายเนาะอ่า แล้วทีนี้ ก็หลายคนนะคะที่แบบว่าถามเข้ามานะคะ สรุปแล้วคือเอามาได้ทุกอย่างยกเว้นรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะคะ อันนี้คือสองอย่างนี้คือเอามาไม่ได้แน่นอน แต่ทุกอย่างเอามาได้หมดค่ะ ตู้เสื้อผ้า อ่าพัดลม เครื่องปิ้งขนมปัง ไมโครเวฟ เฟอร์นิเจอร์นะคะ ตู้ตู้แป้ง ตู้อะไรสารพัดนี่เอาสามารถเอามาได้หมดเลย เสื้อผงเสื้อผ้ารองทงรองเท้าสารพัดนะคะพับแพ็ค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 แล้วก็สามารถที่จะเอามาได้หมดเลยนะคะ อ้าว แล้วทีนี้เพราะว่าของบางชิ้นบางอย่างก็มันดีต่อใจเรานะคะ เพราะว่า เราใช้ประจำเนาะ แล้วทีนี้เราก็ไม่อยาก แบบว่าขายทิ้งอะ จะว่าขายทิ้งก็ไม่ใช่ จะว่าใช่ก็ใช่นะคะ เพราะว่าเวลาเราขายของถูกๆน่ะ ก็เสียดายไง เสียดายที่แบบว่าเอ้ย ไอ้ของเรานะ เพราะว่าบางคนบอกว่าจะขนไปให้ยุ่งยากทำไม บ้านเราก็มีขาย แต่บ้านเราอ่ะกว่าจะได้ยี่ห้อที่แบบว่าดีๆ ใช้ดีๆนะคะ มันก็แพงนะคะ แพง แต่ทีนี้เกิดถ้าเกิด เพราะว่าแป๋วจ่ายไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้แพงเวอร์อะไรมากมาย แล้วก็มันคุ้มสุดๆ เพราะว่าแป๋วเอามาได้ทุกอย่างเลยอะไรประมาณนี้ ก็เลยอยากจะแนะนำให้แบบว่า ถ้าเกิดอยากจะขนจริงๆนะคะ ก็รอโควิดจางลงนิดนึงนะคะ ก็ตอนช่วงนี้ก็พยายามที่แบบว่าแพ็คแพ็คไปวันละกล่องสองกล่องสามกล่องนะคะ แพ็คไปเรื่อยๆ อันไหนที่แบบว่าเฮ้ยอันนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ก็แพ็คเลยนะคะ แล้วก็จัดเรียงๆกันไว้ แล้วทีนี้ ก่อนที่ตู้วันที่ตู้คอนเทนเนอร์มา อันนี้แนะนำ อันนี้แค่ช่วงแนะนำนะคะ ตอนที่ตู้ก่อนที่ตู้คอนเทนเนอร์จะมาประมาณ เก้าโมงใช่ไหมอ่ะเวลาถ้าเกิดเราสมมุติเนาะเรานัดว่า เก้าโมงใช่ไหมของที่เราจะขนน่ะเราขนออกมาเลยออกมาจากหน้าบ้านเลยนะคะแล้วก็มาตั้งไว้หน้าบ้านนี่แหละออกจากในบ้านมาตั้งไว้หน้าบ้านนี่แหละเวลาเราขนเราจะได้ยื่นระยะเวลาที่เราขนใส่ตู้คอนเทนเนอร์เนาะเพราะว่าพนักงานที่ขับรถมานะคะเขาจะไม่ช่วยอะไรเลยนะคะเขาก็จะนอนพักผ่อนเขา <laughs> แล้วทีนี้ถ้าเกิดใครอ่าอยากแบบว่ามีผู้ช่วยก็จ้างวานหรือว่าบริษัทเขาก็มีบริษัทที่แบบว่าขนส่งให้แบบบริษัทที่แบบว่าแพ็คของให้เราก็มีนะคะกับใครที่แบบว่าอยากแบบว่าสบายนิดนึงอะมีคนมาช่วยขนจะได้แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเขาจะได้รู้ว่าอ่าแพ็คของยังไงใส่ตู้คอนเทนเนอร์ยังไงจะได้ไม่แตกนู่นนี่นั่นก็ว่าไปก็เขาก็มีนะคะก็พยายามสอบถามแล้วก็ถามดูนะคะเพราะว่าตอนที่แป๋วจะขนของมาเขาก็ถามเหมือนกันว่าจะเอาพนักงานไหมอ่าแป๋วก็บอกว่าไม่เอาค่ะเพราะว่าแป๋วก็มีลูกหลานช่วยอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ไงแล้วทีนี้บางคนก็บอกว่าเออถามมาว่าเขาจะมีพนักงานให้เราไหมอันนี้คือบริษัทเขาจะมีนะคะแล้วแล้วทีนี้ถ้าเกิดบริษัทขนส่งนั้นเขาไม่มีนะคะเขามีแต่รถนะคะก็สอบสอบถามเขานะคะเขาก็จะได้แนะนำว่าต้องการพนักงานพนักงานที่จะมาช่วยขนแต่พนักงานค่าใช้จ่ายต่างประเทศเนี่ยรับรองว่าวันละเท่าไหร่ไม่ไม่สามร้อยเหมือนบ้านเรานะ <laughs> บ้านเรานี้รายวันสามร้อยนะคะเพราะว่าตอนที่แป๋วขนลงที่ที่บ้านนะคะแป๋วก็จ้างรายวันนะมาขนกี่ชั่วโมงล่ะแต่แป๋วก็จ่ายเต็มนะแล้วก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำด้วยนั่นแหละบ้านเราเนาะก็ธรรมดาเนาะแล้วทีนี้แต่ต่างประเทศเนี่ยรับรองว่าค่าค่าใช้จ่ายเนี่ยก็แพงแพงแพงกว่าบ้านเราอยู่แล้วเนาะมันไม่สามร้อยบาทเหมือนบ้านเราหรอกอ่าแนะนำนะคะก็คืออันนี้คือวิดีโอย่อๆนะคะใครที่อ่าใครที่แบบว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็ทักแป๋วมาได้เลยนะคะสอบถามมาได้นะคะแป๋วก็พยายามจะติดต่อพี่พี่โมเหมือนกันนะคะแล้วทีนี้อ่าแนะนี่คือแนะนำที่แบบว่ามีอะไรขนไปได้มั่งอยากเอาไปเหมือนน้องแป๋วทำอ่าแต่ก็พยายามที่จะอธิบายนะคะหรือไม่ก็แนะนำนะคะอะไรที่แป๋วแนะนำได้ก็คือแนะนำนะเพราะว่าอยากให้ทุกคนกลับบ้านเหมือนกันนะคะเพราะว่าหลายๆคนที่สอบถามเข้ามาคือต้องการที่จะกลับบ้านเนาะกลับบ้านเรานะคะ <laughs> ยังไงยังไงบ้านเราก็ อืมมันได้มาอยู่ใกล้ครอบครัวเนาะอยู่ใกล้พ่อกับแม่ใกล้ครอบครัวก็ถือว่าเออก็โอเคเพราะว่าโควิดทำพิษเยอะทำทำพิษเยอะกับหลายๆคนมากๆเลยอืมอันนี้นะคะสรุปนะคะคือ ตอนที่แป๋วเอามาเนี่ยคุ้มมากๆคุ้มมากมากจนมากๆเลยนะคะเพราะว่าอ่าเพราะว่าแป๋วขนมาหมดเลยทั้งเตียงนงเตียงนอนนะคะ สามสี่ อันเลยนะเตียงนอนนะคะอ่าแล้วทีนี้หลายๆอย่างอ่ะมัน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 เกินคุ้มอะแต่ตอนนี้ราคารู้ค่ะรู้ค่ะว่าราคาแพงเหมือนกันนะใครที่แบบว่าตัดสินใจนะคะก็แพ็คของรอไว้แล้วก็สอบถามไปเรื่อยๆหลายๆบริษัทนะคะว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วเราจะได้แบบหาข้อมูลไปในตัวนะคะแล้วก็พอถึงเวลาที่แบบว่าเฮ้ยได้แล้วนะเวลาได้แล้วนะอะไรประมาณเนี้ยก็ก็ถึงถึงขนส่งมาเนาะโอเคค่ะยังไงก็ถือว่าเอ่อวิดีโอนี้นะคะเป็นเอ่อคล้ายๆกับว่าหวังว่าจะช่วยพี่ๆพี่ๆทุกคนได้นะคะว่าแพ็คของยังไงส่งของกลับบ้านยังไงบริษัทไหนอ่ะหวังว่าจะไม่ช่วยมากก็ช่วยน้อยไม่ช่วยน้อยก็ช่วยมากนะคะเพราะว่าแป๋วก็แนะนำในสิ่งที่แป๋วแนะนำได้นะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ทุกคนให้คอยให้กำลังใจนะคะแล้วก็เป็นแม่ค้าเอ้ยแม่ค้าไม่ใช่แม่ค้านะคะวันนี้วันนี้ไม่ใช่แม่ค้าเพราะว่าแป๋วถ่ายที่ที่นอนนะคะก็ต้องขอโทษด้วยรกนิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยสบายเนาะก็เลยแบบว่าต้องนั่งไม่ได้ทำอะไรก็เออเลยมีคนทักมาเยอะๆก็เลยแบบเออทำซะหน่อยจะได้แบบว่าช่วยกันช่วยกันเนาะโอเคค่ะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะบาย